นานจริงๆเลย
เฮ้ย หายไปไหนอะ
มาแล้วจ้า
โอ้ยตกใจ
มาแล้ว
น่ากินไหมล่ะ
ขอบ ขอบขอบขอบ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้โห พี่แสงเนี่ยจะว่าไปหน่วยก้านดียิ่งกว่าเชฟระดับห้าดาวอีกนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว ขนาดกูก็เป็นคนบอกว่าถ้ามานะจะทำอาหารให้กินจะเก็บกวาดจานเองจะล้างให้ทุกอย่าง ไม่ทำอะไรเลย
แค่ขับรถมาก็เหนื่อยแล้วค่ะ เอาเร็วกินเลยดีกว่าหิวแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
โอเคอ่ะ
เอาเอาจานจานจาน
อ่า เอาแล้วพี่แสงและชินจังไปไหนอะคะ
ชินจังเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นบอกพี่ว่า
อ๋อปวดเหรอ
อืม
อ๋อโอเคโอเค เรากินเองเลยเอ้ย ทำไมหอยมันดำแบบนี้ล่ะคะหอยดำหอยเหม็นมากเลยเนี่ย
หอยก็กูกูเป็นคนหา พี่ก็แค่มิ้งให้ย่างเอง
ไม่ใช่ พี่แสงมันจะกินยังไงเนี่ยพี่แสงลองดู
ก็ ก็ดึงออกมาจากเปลือกแล้วก็ใส่เข้าปากไงแล้วกูกูเอาซีฟู้ดมาไหม
ไม่ได้เอามาค่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวต้องกินแล้วแหละ
ลอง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 
โอ้โหกินได้ไหมเนี่ย
สุกหรือยัง กูกูว่าสุกไหม
มันเหม็นเหม็น
เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นอะไรไม่รู้พี่แสงลองกิน
ร้อนเหรอ ร้อนร้อนร้อน
ดึงออกมา
ว้าวตัวใหญ่จริงๆ ก็ไม่เหม็นนะ
คาวมากเลย
หรือมันยังไม่สุก
เหมือนมันไม่สุกอะค่ะแหละเอาไปเอาไปทอดไหม
ถ้ามีคนมาทำให้เรากินนี่คงจะดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ ให้ชินจังทำไงหลังจากที่ขี้มา
หืม
อ๋อ
แถวนี้
มันจะเหลืองติดมือไปเนาะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย พี่แสงครั้งที่แล้วอะเราอะเคยสั่งคนขับรถจาก dark web ตอนที่กูกูแขนเจ็บไง
แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับทำอาหารของเราอะ
เออ ก็ครั้งที่แล้วที่เราเข้าเว็บ dark web อะมันจะมีผีพ่อครัว
ผีพ่อครัว
ใช่
เฮ้ย
เอามือถือมา ดูสิ ผีเทรนเนอร์ผีเทรนเนอร์ก็ให้เขามาสอนออกกำลังกายในน้ำเลยไหมคะอุ้ย
ไปน้ำไม่เป็น
อุ้ยตอนเนี้ยเราต้องกินข้าว
โอ้ใช่
ไปต่อไปต่อ
ไปไปไป ผีทำอาหาร
ผีพ่อครัว
โอ้ตั้งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยขับรถวันนั้นแค่สิบบาทเอง
โอ้ยพี่แสงหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยเถอะค่ะถ้าขับรถออกไปน้ำมันแพงแพง
ตลกมากเลยอ่ะ
อืมน่าเด็กมาอย่างฝรั่ง
กูกูว่า จะจะตรงปกไหมอะถ้าเขามา
เดี๋ยว ผี you know ผี
อ๋อเออ
ไม่ใช่คน
ผี
เออโอเคงั้นกดสั่งเลย
โอเค
กดสั่ง
สองชั่วโมงแล้วกันเนาะ
อืม
สองชั่วโมงสองร้อยโอ้ยสองร้อยเลย
อืม
เรียบร้อย
A few moments later.
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เนี่ย
กินอะไร
ก็กลิ่นไฟไหม้นี่ไงหอยก็ไหม้
อ้า
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมผีคน ทำอาหารหน้าเหมือน ผีไร้หน้าเลยอะ
โอ๊ยนี่มันผีส่งของวันนั้นนี่
ผมเป็น messenger คนส่งของจากดาร์คเว็บ
อ๋อเห็นไหมคนส่งของโอ้โหทีหลังอย่าโผล่มาแบบอย่างนี้สิคะตกใจเกือบต่อยดั้งหักเนี่ย
ส่งของ แล้วไหนของอะมาสิ อะไรเนี่ยฝุ่นนะเนี่ย แสบตาแสบตาแสบตา
เฮ้ยเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ฮะอ้าว แล้วไหนของอะ
นั่นไง ผีเชฟ
อร่อยแน่นอนจ้ะนายจ๋า อูมามิ
แล้วเมื่อกี้ตอนเราสั่งมันเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอทำไมมาเป็นอินเดียอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิมีการจกของข้างในด้วยอ่ะไอ้รับรองเค็มแน่นอนยิ่งกว่าสูตรพระบิดา แต่ก็
ขมคอ
แต่ก็น่าจะกินได้นะพี่แสงเพราะว่าหอยมันก็ไม่โอเคอ่ะเออ เออสเต็กสูตรพระบิดาอันผีอันเชฟเออ
จะเรียกว่าอะไรดีแล้วเนี่ย
โอเค เออ เอองั้นพี่แสงเดี๋ยวเราก็รออาหารของเขาแล้วกันเนาะ
เออ
เออว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้ก็ได้รู้กันนะคะ
Fifteen minutes later.
นานจริงๆเลย
เฮ้ย หายไปไหนอะ
What?
มาแล้วจ้า
โอ้ยตกใจ
มาแล้ว
น่ากินไหมล่ะ
ขอบ ขอบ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 จานขอบจานขอบจานมัน
หายไปไหนแล้ววะ
มันอ่อนไปนะคะขอบจานอะไม่ได้จะขอบคุณนะเออโอเค
โอ๊ย
เฮ้ยสงสัยเขาทำภารกิจเสร็จแล้วอะค่ะเขาก็เลยหายตัวไปอะ
งั้นเหรอ
เอองั้นเรามากินกันเถอะพี่แสงอุ้ยแต่จะว่าไปมันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
สุกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยถ้าไม่สุกก็จะเป็นแบบมีเดียมแรไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกุ๊กกุ๊กได้ถามเขาไหมว่าเขาทำมาจากเนื้ออะไรอ่ะ
อืมไม่ได้ถามอ่ะ อืมก็น่าจะเป็น
อ้าว
เนื้อของหมูแหละหมูวัวพี่แสงมันก็กินได้แล้วค่ะอ่ะ อ่ะกูลองชิมก่อนนะ
มียาพิษไหม
อร่อยมาก
โอ้ จริงเหรอ พี่ต้องชิมก่อน โอ้ยอย่าดึงสิ
อืมอืม โคตรอร่อย เนื้อนุ่มกำลังดี
อืม อืม
อืมรสชาติที่หมักนี่คือเข้าเนื้อเวอร์อืม
เอ้ยทำไมกูก็ต้องสั่งแค่ชิ้นเดียวแล้วเนี่ย เราอยู่กันสองคนแล้วให้ชินจังมาอีกคนนึงอะ
เอ้า อืมกินก่อนชินจังจะมา ให้ชินจังมาก็ให้ อืมให้กินหอยหอยเน่า <laughs> หอยไหม้
อืม
อืม
ขนขาจะไหม้แล้วเนี่ยเนี่ย
ขอให้อร่อยกับเนื้อมนุษย์นะจ๊ะนายจ๋า